กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พามาลุยกันที่เกมสาวคาวบอยได้ดีนะผู้ชมนะด้วยงบเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมวันนี้ก็เอามาไม่เยอะก็อ่าผมอัดอ่ากดออกไปหนึ่งบาทนั่นเองผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นเคล็ดลับนั่นเองนะผู้ชมนะเป็นเคล็ดลับสำหรับขี้คู่ขี้นั่นเองนะผู้ชมนะก็โอเคเรามาดูว่าเคล็ดลับผมมันจะได้หรือเปล่านะผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมาโอ้เหนื่อยเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยจริงๆแต่ละรอบที่จะจะเปิดตัวได้เนี่ยคือเหนื่อยมากมาคือล่าสุดเนี่ยผมทำเกี่ยวกับค็อกเทลไปนะค็อกเทลถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีแต่ผมได้มาก็ถือว่าคุ้มนะผู้ชมนะได้มา เจ็ดแปดร้อย ได้เลยนะคลิปล่าสุดนะผู้ชมนะก็คลิปนี้ผมขอมาเท้าความเกี่ยวกับสาวคาวบอยกันบ้างนะผู้ชมนะด้วยงบเจ็ดร้อยห้าสิบก็คือเซนส์ของเราก็คือขี้คู่ขี้นั่นเองนะผู้ชมนะปะไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนผู้ชมคือ bet สิบมันก็เจ็ดร้อยอยู่แล้วปะใช่ใช่มัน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 เจ็ดร้อยอยู่แล้วเราน่าจะได้ไม่เกิน bet ห้าแล้วกันนะผู้ชมนะกับงบเจ็ดร้อย bet ห้าก็ถือว่าคุ้มแต่ถ้าแตกมานี่คือคุ้มนะแต่ถ้ามึงไม่แตกอีกทีกูก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า <laughs> เออถ้าไม่แตกจริงๆกูก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าถูกไหมอ่ะใช่ผมก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมแต่ก็ต้องดูเนี่ยดูของผมเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบว่าเซนส์ของผมชามที่ทำแบบกดออกไปหนึ่งบาทก็คือขี้คู่ขี้เนี่ยมันจะดีขึ้นแค่ไหนนะครับผู้ชมแล้วก็มาเล่น bet ขี้อีกทีนึงคือถ้าเกิดมองในภาพดีก็คือมันจะดีไปเลยแต่ถ้ามันไม่ดีก็คือมันไม่ดีไปเลยเว้ยมาแค่นี้แหละคือไม่ต้องเท้าความมากผมซื้อผมจัดให้อยู่แล้วทุกคนไม่เคยเสียครับระบบผมอะบอกเลยจัดให้ตลอดอย่าลืมผู้ชมใครที่ชอบคลิปไหนเกมไหนค่ายไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปช่องอาต๋องได้นะผู้ชมนะผมจัดให้ได้หมดนะครับผมกูจัดให้พวกมึงได้พวกมึงขอมาดิอยากได้คลิปไหนค่ายไหนอะทำยังไงทุนเท่าไหร่จัดมาเดี๋ยวผมจัดการให้มาดิสามร้อย สามร้อยหกสิบแปดแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าใครคือโนหนึ่งของ พี จี อ่ะแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าใครคือโนหนึ่งของ พี จี จริงแค่นี้ก็พร้อมลั่นแล้วครับผู้ชมอืม สวยดิ มาอีกทีนึง เราต้องเป็นโนหนึ่งของ PG นะลูกนะ เราจะเสียชื่อนี้เสียไม่ได้ครับผู้ชม เอมา เอไม่ลงแถวสาม ถ้าลงแถวสามนะผมได้ลุ้นต่อ สี่ร้อยแล้วลูก สี่ร้อยแล้วลูก คุ้มแล้วลูก คุ้มแล้ว ไม่คุ้มว่ะ ผมซื้อไปเท่าไหร่วะ แม่งกูลืม มาดิร้อยยี่โอเค กูคุ้มไหม เบ็ดห้าผมซื้อไปเท่าไหร่วะสามร้อยยี่สิบห้านะ น่าจะได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมเอามา ไม่เยอะ ผมเอามาเจ็ดร้อยห้าสิบได้กำไรมาร้อยหนึ่งแล้วตอนนี้มาเหลืออีกหนึ่งรอบท้ายพายุจงเข้า ท้ายพายุจงเข้า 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 แหมไม่เข้าต่อหกร้อยมาดิกำไรสองร้อย กำไรสองร้อยตอนเนี้ยมึงมาดิ เซนส์กูแม่งดีจัดกูบอกเลยช็อตเนี้ย เซนส์กูแม่งดีจัดจัด ตามไปสักสองรอบอะ แต่กูเสี่ยวไม้นี้แม่งจะไม่เข้าเนี่ยแหละประเด็นมันไม่ใช่อะไรหรอก มาอีกไม้หนึ่งไปลุยสามร้อยเจ็ดห้าเออ สบายสบาย สามร้อยเจ็ดห้าครับ นิ่มๆ นิ่มๆลูก ขอแบบคลีนคลีนเลยอะมาเนี่ย คือต้องมานะคือไม้แรกมาผมถือว่าโอเคแล้วแล้วไม้ที่สองเนี่ยผมต้องมาลุ้นอีกทีนะว่ามันจะเข้าให้ผมหรือเปล่าแต่วายมาเยอะขนาดนี้รอเฮียอะไรอะมาดีมาดีสามร้อยหกสิบมาดีคูณสามสิบสอง สามสิบสองบาทโอ้ถูกแท้ ลูก สี่ร้อยมาดิ ถ้าเกิดไม้นี้ยังได้กำไรอย่างนี้อยู่นะผมก็จบคลิปได้เลยนะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็คือจบคลิปได้เลยอะ เออ ถ้าเกิดมันยังมาอย่างนี้อยู่นะผมถือว่าโอเคนะทุกคนนะ ไม่ต้องคิดมากอะไรเลยครับ ถือว่าคุ้มนะ สำหรับเจ็ดร้อยห้าสิบที่เอามา แต่ดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่แค่นั้นต้องดูว่ามันจบจบแล้วมันจะเป็นยังไง หลายๆช็อตก็คือมันจบได้ก็คือจบผู้ชมถ้าจบไหนมันจอดจบไม่ได้ก็คือแม่งจะยากแล้วสำหรับเรา เนี่ยแบบนี้เห็นไหมเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมาลงที่กูแล้ว สวยดิ สวยดิมาดิคูณสิบหกมาดิสองร้อยแปดสิบแปดมาดิก็มาดิ ก็มา ก็มา ผมเคยกลัวที่ไหนอะวัยรุ่น ช็อตอย่างนี้ ต้องมีให้เห็นครับทุกคนผมบอกเลย ช็อตอย่างนี้ต้องมีให้เห็น เจ็ดร้อยเหลืออีกสองรอบด้วยมา คือเบาๆ bet ห้าถือว่าได้สูตรเนี้ย sense ใคร sense มันนะอย่าเอามาเหมารวมไม่เอา sense ใคร sense มัน sense ใคร sense มันมาดิมา เหลืออีกหนึ่งรอบมาถึงไหมพันสี่ถึงไหมพันสี่ถึงไหม ไม่ถึงไม่เป็นไรกูหยุด <laughs> แค่นี้ก็พอหอมปากหอมคอนี่คือแบบพอพอแล้วนะลูกไม่ต้องอะไรเยอะมากเจ็ดร้อยเก้าสิบสองครับ ซื้อเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าถือว่าคุ้มกำไรหกร้อยกว่าบาทครับผู้ชมก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ